สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถตู้นะครับ Toyota Commuter นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เข้ามาติดตั้งสมาร์ทเกจ OBD นะครับ Lufi XF นะครับ เพื่อใช้ดูค่าอุณหภูมิต่างๆ ของรถตู้คันนี้นะครับ เป็นรถ Commuter ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่เป็นรถของลูกค้าเลยนะครับ ก็เลือกใช้เกจนะครับ Lufi XF ตัวนี้นะครับ ไว้ดูค่าอุณหภูมิ boost เทอร์โบหม้อน้ำแบตความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์และค่าอื่นๆได้ครบนะครับ ปลั๊กพอร์ต OBD ของรถ Commuter นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ บริเวณเหนือแป้นเบรกนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แค่ตรงนี้นะครับ เราเสียบปลั๊ก OBD เข้าไปนะครับ แล้วเก็บสายนะครับ เดินขึ้นไปหาเกจด้านบนได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อท่อน้ำนะครับ ไม่ต้องตัดต่อท่อลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถดู boost เทอร์โบได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็น Commuter นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ของลูกค้านะครับ เลือกเกจวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ ตัว Lufi XF นะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นบอกนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ boost เทอร์โบ หม้อน้ำนะครับโวลต์ความเร็วแล้วก็ตรงนี้เป็น boost นะครับ ดูกันนะครับ boost นะครับ วัดเสถียรนะครับเนี่ยครับกี่ปอนด์นะครับ สองปอนด์กว่านี่เป็นวัดรอบนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับ มีเสียงเตือนให้นะครับที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็จะเตือน อ่ามานี้เลยนะครับ หม้อน้ำอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มด้าน หลังนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับเนี่ยครับ หน้าจอนี้ลูกค้าเลือกเป็นบูทนะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ คมชัดนะครับ มีหน้ารวมให้อย่างนี้นะครับ บอกค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ หน้านี้ก็สวยนะครับ เนี่ย เป็นรูปอ่านะครับ เกจ smooth นะครับสังเกตว่า smooth มากนะครับ ก็สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ หน้านี้ก็ สวยงามสำหรับ Lufi นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ สามารถติดตั้งได้ใน รถนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ ทั้งรถเก๋งรถตู้รถ เอส ยู วี และรถอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ มาติดตั้งที่หน้าหน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใดๆนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ วันนี้ขับรถตู้ Commuter ปี สองพันสิบเอ็ด เข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรา เรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น Lufi XF นะครับสำหรับรถตู้ Commuter ปี สองพันสิบเอ็ด ดีเซลเทอร์โบคันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ